ใส่เลนส์ซะถ้ายังไม่อยากตาย
พวกทีวีแมนแกทำพวกเราก็เจ็บแสบมากนะ มันถึงเวลาเอาคืนของพวกเรา เสียงอะไรนะ อย่าบอกนะว่า พวกแกฆ่าเพื่อนฉันเป็นผักเป็นปลาและยังมีหน้ามาทำเป็นกระดีกระดาอยู่ได้อย่างนั้นเหรอโอ้งั้นพวกแกน่ะจงฆ่าตัวเองซะ ไก่ขยับไปเองไม่นะจะขยับตัวไม่ได้ เจ็บอาต้านไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ นี่คือสิ่งที่พวกแกควรจะได้รับยังไงล่ะอ้อ cameraman ฉันมีอะไรจะถามหน่อย
ว่ายังไงครับลูกพี่
คือว่าเอ่อเมื่อกี้ฉันเอ่อเปิดตัวได้เท่หรือเปล่า
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ทุกคนชอบคลิปพากย์เสียงของผมนะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆอ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย